ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่6ลิแกนตัวที่6นะคะ ที่ครูอยากนำเสนอก็คือลิแกนที่ชื่อว่าพิริดีน ตัวย่อเขาใช้คำว่า PY นะคะ ชื่อจริงๆของเขาก็คือลิแกนพิริดีน โครงสร้างของลิแกนพิริดีนนะคะ ก็จะเป็นวงฟีนิลนะคะ หรือวงเบนซีนเนี่ยแหละนะคะ ที่มีไนโตรเจนแทนที่ตำแหน่งคาร์บอน 1 อะตอม นะคะ จะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของไนโตรเจนที่จะ donate หรือว่าให้กับโลหะได้ค่ะ ต่อไปลิแกนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อน่ารักเลยค่ะ เป็นชื่อลิแกน บิปปี้นะคะ ตัวนี้ชื่อเล่นเขาคือบิปปี้ BIPY ชื่อจริงๆของเขานะคะ มีชื่อว่า 2 2 prime bi pyridine นะคะคำว่า bi นักศึกษา คงเคยทราบเคยรู้จักกันแล้วนะคะ แปลว่า 2 เพราะฉะนั้นหมายถึงว่ามันมีวงพิริดีน 2 วงนะคะ มีวงพิริดีนเชื่อมต่อกันอยู่ 2 วงในลักษณะแบบนี้ค่ะ Oops โทษทีนะคะ ครูใช้ไม่ค่อยคล่องปากกา ก็อาจจะมีติดขัดบ้างรวมถึงตัวโปรแกรมนะคะ ซึ่งครูก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ ไม่สวยงามนะคะ ก็ขออภัยพวกเราไว้มากๆเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะลิแกน 2 2 prime bipyridine คำว่า 2 นะคะ เลข 2 ตัวนี้เนี่ยหมายถึงตำแหน่งที่เชื่อมต่อกันของ 2 วงนี้ไนโตรเจนถือเป็นตำแหน่งที่ 1 นะคะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ 2 ส่วนอีกวงหนึ่งก็จะเป็นตำแหน่ง 2 เหมือนกันนะคะ แต่ต้องการกำหนดให้เห็นว่ามันเป็นของอีกวงหนึ่งก็เลยใช้เครื่องหมาย dash หรือ prime ตัวนี้ไว้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวลิแกนที่สามารถให้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวได้ 2 คู่ แล้วทำให้เกิดวงคีเลตนะคะ ได้ในลักษณะเดียวกันกับของเอทิลีนไดอามีนค่ะ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ ชื่อลิแกนเฟน ชื่อลิแกนเฟนนะคะ ชื่อจริงๆของเขาคือ 1,10 phenanthroline ค่ะ 1,10 phenanthroline หน้าตาจะคล้ายคลึงกับบิพิริดีนนะคะไบพิริดีน ตัวนั้นเพียงแต่ว่ามีวงเชื่อม 3 วงนะคะ อ่ะ อย่างนี้นะคะ นี่คือ ฟีแนนโทรลีน เพราะฉะนั้นฟีแนนโทรลีน 1 โมเลกุลก็จะสามารถจับกับโลหะได้ 2 แขนค่ะ เอาละ ถัดไปนะคะ ลิแกนด์ที่เป็นกลางตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก เดี๋ยวครูขออนุญาตเซฟ หน้าจออันนี้พวกเราก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูมาอัดเพิ่มให้เป็นลิแกนด์ตัวถัดไปนะคะ ที่พวกเราควรจะรู้จัก เอาละ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ